การเลิกเป็นคนคิดมากแบบฉบับคนญี่ปุ่น มีหลักคิดที่เรียบง่าย และสามารถปรับใช้ได้ในชีวิตประจำวันโดยเน้นความสงบความสมดุล และการปล่อยวางตัวอย่างเช่น 1. หลักการวาบิซาบิ วาบิซาบิ ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ ความงามของสิ่งไม่สมบูรณ์และการยอมรับธรรมชาติของสิ่งต่างๆ เช่น ความไม่แน่นอนของชีวิต 2. การอยู่กับปัจจุบัน อิชโกอิคิ ความหมาย ชั่วขณะเดียวที่มีค่า ใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างเต็มที่เพราะทุกช่วงเวลาเป็นเอกลักษณ์ และอาจไม่เกิดขึ้นอีก หากกังวลหรือคิดมากเกินไปให้ถามตัวเองว่า สิ่งนี้สำคัญในตอนนี้จริงหรือ 3. หลักชินเกียว ชิน GYOWA หมายถึงความสมดุลของร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ลดความคิดมากด้วยการจัดการสมดุล เช่น ฝึกสมาธิออกกำลังกาย และหากิจกรรมที่ทำให้จิตใจสงบ 4. การปฏิบัติตาม คินสึงิ คินสุจิ เป็นศิลปะการซ่อมแซมสิ่งที่แตกหักด้วยทองคำ เปรียบได้กับการมองข้อผิดพลาดและปัญหาในชีวิตว่าเป็นส่วนหนึ่งของความงดงาม หากทำผิดพลาดหรือกังวลให้คิดว่านั่นคือโอกาสในการพัฒนาตนเอง 5. แนวคิดนินเทน นินไท การอดทนและปรับตัวต่อสถานการณ์ เมื่อเผชิญกับความคิดมากให้พิจารณาว่าอะไรที่ควรปล่อยวางและอะไรที่ควรลงมือทำ 6. หลักมินิมอล Minimalism ลดความซับซ้อนของชีวิต กำจัดสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตออกไปรวมถึงความคิดฟุ้งซ่าน โฟกัสเฉพาะสิ่งสำคัญและใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย 7. หยุดโทษตัวเอง Hansei Hansei หมายถึงการทบทวนตนเอง แทนที่จะคิดมากจนโทษตัวเอง ให้ใช้เวลามองข้อผิดพลาดอย่างสร้างสรรค์และปรับปรุง 8. การปล่อยวาง โมเคคิโอทิชิ หากคิดมากให้หยุดพักเพื่อปล่อยวางความกังวลชั่วคราว อาจใช้วิธีเขียนความคิดลงบนกระดาษเพื่อปลดปล่อยสิ่งที่วงเวียนอยู่ในหัว 9. ซาบซึ้งกับธรรมชาติ ชิเซน คนญี่ปุ่นนิยมใช้ธรรมชาติบำบัดจิตใจ เช่นการเดินในป่า Forest Bathing หรือชินรินยอคุ ธรรมชาติช่วยให้จิตใจสงบ และลดความคิดฟุ้งซ่าน สรุปคือการเลิกคิดมากแบบคนญี่ปุ่นเน้นที่การยอมรับชีวิตอย่างที่เป็นปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้และโฟกัสกับความสุขเล็กๆ ในชีวิตประจำวันลองนำไปปรับใช้ทีละข้อเพื่อเพิ่มความสงบในจิตใจของคุณ